ริมฝั่งแม่น้ำปิงด้านทิศตะวันตก ตำบลช้างคลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไปกินดูบ้านเราข้าวหมกแพะเนี่ยอร่อยนะ
กินครั้งแรกครับเนี่ย
อืม
เดือนที่แล้วไปดู การเลี้ยงแพะที่อำเภอสันกำแพงครับ
เออเออ
วันนี้มาลองกิน ซอยเจริญประเทศเนาะครับเนาะ
จะเลยประเทศซอยหนึ่ง
ซอยหนึ่ง ในซอยนี้ก็จะมีมัสยิด บ้านฮ่อ
ใช่ มัสยิดเนี่ยสุเหร่ามัสยิดเนี่ยสุเหร่าบ้านห่อ
ครับ สุเหร่าบ้านฮ่อ
ของวัดไทยสุเหร่า
อาจาด อาจาดนี้มีส่วนผสมของแตงกวา
อืม
หอมแดง
ใช่
พริก พริกแดงสดนะครับเนาะ
ใช่ใช่
และสีส้มๆคืออะไรครับคุณยาย
อันนี้
แครอทไหม
แครอทแดง
ครับ เนื้อแพะครับ กินครั้งแรก กินครั้งแรกครับ
เจ้า
ข้าวหมกแพะ
เป็นยังไงอร่อยไหม
ข้าวนี่เป็นข้าวเจ้าใช่ไหมครับ
ค่ะเจ้า
สีเหลืองของข้าวนี้ มาจากอะไรครับ
มาจากเนี่ยขมิ้นสุก
ขมิ้น โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว
ใช่
แล้วก็มีอาจาดเนาะครับเนาะ
มีอาจารย์ตัวน้ำจิ้มตัว
แพะเนี่ยที่ การทำแพะก็คือเอาไปตุ๋นไหมครับ
ใช่ไป
ตุ๋นกับเครื่องเทศ ในซอยเจริญประเทศมีอีกร้านนอกจากร้านเฟื่องฟ้าแล้วมีอีกร้านหนึ่งใช่ไหมครับ
เมื่อเฟื่องฟ้าเนี่ยมี มี เจ้าหนึ่ง
ข้าวซอยอิสลามข้างๆกัน แล้วถัดไปก็จะเป็น มัสยิด
มาเยอะใกล้ๆสุเหร่าบางห่อ
เป็นมัสยิดเก่าแก่ของเชียงใหม่
ใช่ใช่ใช่
ชุมชนแถบนี้คือชุมชนที่เป็นเชื้อสายจีนยูนานใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นลูกหลานของ
ลูกเราหมูอันนี้
ขุนชุงเลียงลือเกียรติ มาคราวก่อนเนี่ยตรงนี้ยังเป็นตลาดอยู่เลย
เมื่อตอนก่อนเนี่ยมีตลาดไงเดี๋ยวนี้ยังมา
ตลาดนัดวันศุกร์
มีช้างซื้อไปหมดแล้วแต่ ตลาดได้ย้ายไปฝั่งนู้นถนนใหญ่
ผมเคยมาครั้งหนึ่งฮะ
อืม
คราวก่อนมาเป็นตลาดนัดทุกวันศุกร์
ใช่ใช่
ตลาดนัดจีนยูนานเนาะ
วันศุกร์วันเดียว ใช่
พอย้ายไปที่อื่นมัน ก็ไม่ สถานที่มันก็ไม่สวยงามแบบเนี้ย
เออไม่สวย เนี่ยไม่รู้อะเราบอกว่าทำเสร็จแล้วก็ย้ายกลับมา
แต่บ้านของขุนชงเลียงยังอยู่ไหมครับ
อยู่
ไม่ได้รื้อ
อยู่ข้างในอ่ะ
คนที่ซื้อไปคือใครนะครับ
มีช้าง
เบียร์ช้าง เจ้าสัวเบียร์ช้างซื้อไป
ใช่
คล้ายๆจะเป็น สร้างคอนโดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ไม่รู้นะสร้างอะไรไม่รู้
ในร้านเนี่ยนอกจากขายอาหารอิสลามหลักๆคืออาหารอิสลาม
<laughs> ใช่ใช่
มีหลักๆคือข้าวซอยเนาะข้าวซอย
ข้าวซอยมีข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่ข้าวหมกแพะข้าวหมูไก่
ข้าวหมกแพะ
ข้าวมันไก่เนี่ย
มีเครื่องเทศขายด้วยใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ ข้าวซอยเนี่ยเครื่องเทศมีเนี่ยกระปุกเนี่ย
ขอบคุณข้อมูลนะครับคุณยายครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
คือเส้นข้าวซอยนะครับ ข้าวซอยอิสลามตรามีอากงนะครับ ผลิตที่ ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ ร้านข้าวซอยเฟื่องฟ้าตั้งอยู่ในซอย ถนนเจริญประเทศซอย1นะครับ ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ข้างมัสยิดเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับมัสยิดบ้านฮ่อ ซึ่งเป็นมัสยิดของพี่น้องมุสลิมนะครับเชื้อสายจีนยูนนานนะครับ ตอนที่ย้าย มาเชียงใหม่แรกๆเนี่ยผมเคย มาเดินตลาด นะครับ เนี่ยตรงนี้ฮะ ผมย้ายมาอยู่เชียงใหม่เดือนธันวาคมพ.ศ. 2565 ครับ เคยมาเดินชมตลาดกาดนัดจีนยูนนานครั้งหนึ่งครับ ตลาดแห่งนี้จัดทุกวันศุกร์นะครับ ในพื้นที่บริเวณบ้าน ท่านขุนชวงเลียงลือเกียรตินะครับ ท่านขุนชวงเลียงลือเกียรติท่านเป็นพ่อค้าชาวจีนผู้นับถือศาสนาอิสลามครับ เดินทางจากมณฑลยูนนานประเทศจีน ข้ามภูเขารัฐฉานประเทศพม่านะครับมาค้าขาย กับเมืองเชียงใหม่ เมืองมะละแหม่งประเทศพม่าครับ นี่คือตัวบ้านของท่านขุนชวงเลียงลือเกียรตินะครับ ตลาดนัดจีนยูนนานบ้านฮ่อเนี่ย มีทุกวันศุกร์นะครับ <coughs> แต่ว่าตอนนี้ย้ายไปที่อื่นแล้วนะครับ เพราะว่าสถานที่ ที่เคยเป็นสถานที่จัด ตลาดเนี่ยตอนนี้ถูกเจ้าสัวเบียร์ช้างซื้อไปตอนนี้กำลังมีการ ก่อสร้างนะครับน่าจะเป็นอาคาร อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มัสยิด บ้านฮ่อนะครับ สร้างเดือนกันยายนพ.ศ. 2459 ครับ จังหวัดเชียงใหม่ มีทั้งหมด 25 อำเภอนะครับ ในตัวจังหวัดเนี่ยมีผู้คนหลากหลายชนเผ่า หลากหลายชาติพันธุ์นะครับอาศัยอยู่ร่วมกัน มีศาสนา หลากหลายศาสนานะครับมีศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ ศาสนา พราหมณ์ศาสนาซิกข์นะครับ มัสยิดบ้านฮ่อนะครับ เป็นชุมชน ของพี่น้องมุสลิม เชื้อสาย จีนยูนนานนะครับจังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองที่ เป็นศูนย์เป็นทางผ่าน เป็นศูนย์กลางนะครับทางผ่านหมายถึงว่า มีพ่อค้า จาก มะละแหม่งประเทศพม่า นะครับมีพ่อค้า จากมณฑลยูนนานประเทศจีนนะครับ เดินทางมาค้าขาย การเดินทางของพ่อค้าจากที่มาจากยูนนานนะครับจะบรรทุกสินค้า ใส่หลังสัตว์นะครับ ที่เรียกว่าล่อนะครับ ล่อกับม้านะครับล่อคือ ลูกสัตว์ลูกผสมระหว่าง ม้ากับลานะครับ ล่อมีพ่อเป็นลา มีแม่เป็นม้านี่คือสัตว์คู่ใจของพ่อค้าจากมณฑลยูนนานประเทศจีนนะครับ บรรทุกสินค้าเดินทางข้ามภูเขามาค้าขายกับเมืองเชียงใหม่และอาณาจักรล้านนาครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีการเลี้ยงล่อที่กองพันสัตว์ต่างอำเภอแม่ริมนะครับ แล้วก็ที่บ้านคุ้มบ้านปางม้าตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ข้างดอยอ่างขางครับ หนึ่งในคหบดีที่มีชื่อเสียงนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีเชื้อสายจีนยูนนานคือขุนชวงเลียงลือเกียรตินะครับ ขุนชวงเลียงลือเกียรตินะครับเป็นหนึ่งในบุคคลที่ บริจาคที่ดิน นะครับสร้างสนามบินเชียงใหม่นะครับ ท่านเป็น ทายาทนะครับในตระกูลเจิ้งเหอนะครับเจิ้งเหอก็คือนักเดินเรือ ผู้ยิ่งใหญ่นะครับในสมัยราชวงศ์หมิงประเทศจีนนะครับ เจิ้งซงหลิงหรือขุนชวงเลียงลือเกียรติ ต้นตระกูลวงลือเกียรตินะครับ เป็นผู้รวบรวมเงินจากพ่อค้าจีนมุสลิมบริจาคซื้อที่ดิน จำนวน 225 ไร่ 2 งาน เพื่อสร้างสนามบินเชียงใหม่ ดังประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาปีพ.ศ. 2467 เป็นผู้รับสัมปทานเป็นนายไปรษณีย์ ส่งจดหมายและพัสดุในเขตล้านนา เป็นผู้ลำเลียงส่งวัสดุก่อสร้างและอาหารให้กับคนงานที่ขุดเจาะอุโมงค์ขุนตาลครับ